สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีด มารีวิวให้ดูนะ Fox Knife นะครับผม สุนัขจิ้งจอก <coughs> จะเป็นลักษณะทรงใบเหมือนกันเป๊ะเลยนะ วัสดุเหล็กก็เหมือนกัน แต่ว่าที่ต่างกันก็คือด้ามนะ จะเป็นไทเทเนียมกับ จี สิบ นะครับ ราคาผมจำไม่ได้แล้วนะ เอ่อแรมเนียเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเค ดูเล่มไหนก่อนดี เล่มนี้จะเป็น ไมคาต้าโอเค MagnaCut Micarta โอเค เล่มนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับ เห็นไหม MagnaCut ไทเทเนียมอ่ะโอเค ดูนี่ก่อน เล่มดำก่อน ไมคาต้านะครับ มีดทรงนี้น่าจะ โอเค เดี๋ยวดูที่ใบมีด เป็นมีดที่ไม่เคยใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ สะสมของผมเนาะ แกะซองมาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ราคาเต็มเนี่ยนะ มัน ประมาณ หมื่นสองพัน ไหม แต่ปัจจุบันนี้มันลดลดราคาครับ ก็น่าจะตามสภาพเศรษฐกิจทั้งไทยและเทศนะครับผม น่าจะเหลือประมาณ แปดพัน มั้ง ผมขายผมก็ขายขาดทุนนะเพราะว่าถ้าเกิดผมขายราคาใกล้เคียงกับของเดิมที่ซื้อมาบางคนก็บอก ผมสั่งนอกใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า สั่งนอกใหม่ก็มีค่าส่งด้วยหรือเปล่า แล้วก็ภาษีด้วยหรือเปล่า แล้วก็ค่าธรรมเนียมการแลกเงินด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ก็แล้วแต่เนาะเอามาให้ดูก่อนแล้วกัน อืม นี่นะครับผม โอเคนะ จะเปิดตรงนี้ก็ได้แต่ผมไม่ถนัดนะ เพราะว่าใส่ถุงมือนะครับผม ถนัดตรงนี้ นะครับ Terzuola Terzuola นะครับผม ลุงบ๊อบนะ ก็เป็นดีไซเนอร์ มีดชื่อดังนะ ก็ น่าจะคนที่เล่นมีดอ่ะก็น่าจะรู้จักแกดีเนาะโอเคมาดูมิติของมีดเลย วัสดุก่อนนะครับผม MagnaCut นะครับ MagnaCut เห็นไหม Fox Knife MagnaCut Italy นะครับ ก็จะบอกว่า เอ่อ MagnaCut เนี่ยนะครับผม เรื่องของความแข็งต้านสนิมความเหนียว มันก็ครบทุกด้านอย่างที่ผมบอกนะครับ ต้านสนิมด้วยนะครับ ความแข็งด้วย ที่ผมจัดให้ MagnaCut เนี่ยเป็นเหล็กทำมีด ที่คะแนนทุกด้านสูงที่สุดนะ ทั้งผมจัดแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องมีดอื่นๆของฝรั่งเขาก็จัดประมาณนี้ แต่บางช่องอาจจะจัด เอ่อ เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับ โบเลอร์ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่ามันก็อยู่ในกลุ่ม คือการจัดอันดับเนี่ยเขาก็จะต้องจัดอันดับหนึ่งความแข็ง ความเหนียว ต้านสนิม แล้วก็ จริงๆมันจะมีอันนึงรับง่ายรับยาก แล้วก็ ความนิยม แต่ไอ้รับง่ายรับยากและความนิยมเนี่ยผมไม่จัดนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นความชอบส่วนบุคคล การรับง่ายรับยากมันก็ส่งให้ช่างรับได้ แต่ คุณสมบัติของมีดที่โดยส่วนตัวผมนี่ผมให้น้ำหนักก็คือแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับ เล่มนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมดู ผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ผมก็น่าจะยังไม่เคยรีวิวนะ ประมาณสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ โอเวอร์ เอ่อ ถ้าเกิดพับเก็บจะเหลือประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะทุกคนนะ ผมจะไม่พยายามพยายามโดนที่ตัว ใบมีดหรือโลหะนะครับ ไม่อยากให้มันเป็นรอย เอ่อ ความหนาของใบ โอเคแหละ ถ้าเป็นมีดพับอ่ะ มันจะหนาสามมิล มันก็เหมาะ แต่ถ้าเป็นมีดใบตายหนาสามมิล ผมว่ามันบางไปนะ สี่มิลด้วยซ้ำ มีดใบตายสี่มิลผมว่าบางอ่ะ สำหรับไซส์ใหญ่ๆนะ แต่ถ้า ใบตายไซส์นี้สี่มิลก็เหมาะนะครับ ห้ามิลก็เหมาะนะ แต่ถ้า ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วยังบางอีกผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะครับผม อืม อันนี้จะเป็น ด้ามเป็นอะไรนะ ลืมอีกแล้ว อืม นะครับผม ดูเอานะ อ่า ไมคาต้า ผมนึกว่าเป็น จี สิบ นะเนี่ย โอเค ช่างมันนะ น้ำหนัก เรื่องของมีดพับนะครับ น้ำหนักก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม เรื่องของมีดพับนะครับ ถ้าใครจะดู แบบว่า detail ลึกๆ ละเอียดละเอียดเก่งๆเนี่ย ผมว่าก็ให้ช่องคุณเจนนะ เพราะว่าแกพูดละเอียดดี ไม่ว่าจะเป็นระบบ frame lock ระบบ ระบบล็อกต่างๆ ไอ้นี่มันระบบล็อกอะไรอะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อย ผม ผมลืมนะ ผมบอกตรงนะ ผมลืม เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องมีดพับสักเท่าไหร่หรอกนะ ก็บางทีเราก็ลืม ลืมได้นะครับทุกคนนะ เอ่อ เดี๋ยวนะ โพยผมอยู่ไหน ผมจะมีโพยอยู่ โพยอยู่ ระบบล็อกมันก็จะมี เอ๊ะ โพยผมหายแฮะ สักครู่นะ ดูมีดไปก่อนนะ ขออภัยนะ มันต้องมีสิทำไมอ่านี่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  อืม เนี่ยนะครับผม เอ่อมันจะเป็นเป็นทั้งแบบ flipper แล้วก็ thumb นะครับผมตัวนี้นะ เปิดนะครับ แล้วก็ระบบล็อก ดูตรงนี้นะครับผมมันจะเป็น liner lock กับ frame lock แบบนี้เขาเรียกว่า liner lock นะครับเนี่ยผมก็ต้องดูโพยแบบนี้หลักๆนะถ้าเกิดผมจะ คุยเรื่องมีดพับนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อะไรอ้อเหล็ก อันนี้มีไหม MagnaCut MagnaCut โอเคอืม แต่อันเนี้ย มันเป็นแค่เรื่องของความแข็งและก็ความเหนียวนะครับยังไม่ได้มีคะแนนของการต้านสนิมนะ ความแข็งและความเหนียวดู MagnaCut นะครับถ้าประมาณ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เอช อาร์ ซี เนี่ย MagnaCut จะอยู่เส้นตรงนี้ เส้นสูงเลยหรือถ้าบอกว่าถ้าทำมีดที่แข็งมากๆมาจนถึงประมาณ หกสิบสอง หกสิบสาม เนี่ย MagnaCut ความเหนียวก็ยังสูงอยู่สูงกว่า ดี ทู สูงกว่า เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับแต่ก็ ความเหนียวที่ หกสิบเอ็ด แพ้ พวกนี้ ห้าสองหนึ่งศูนย์ แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง แอล หก หรือ สาม วี นะครับก็ประมาณนี้นะถ้าแค่สองอันแต่ถ้าเกิดพอเป็นเรื่องของต้านสนิมเนี่ยมันจะทำให้คะแนนของ MagnaCut เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเหล็กแต่ละเบอร์ มันก็ไม่ได้เหมาะกับมีดทุกประเภทอย่างเช่นเอา MagnaCut ไปทำเป็นมีดสับขนาดใหญ่ ผมว่ามัน มันอาจจะไม่เหมาะนะโดยส่วนตัวนะครับผมเออ ก็ประมาณนี้อ่ะหนึ่งเล่มผ่านไปนะครับเจ็ดนาที เล่มที่สอง ก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นระบบ ที่เรียกว่าเป็น frame lock มีทั้ง front flipper แล้วก็เป็นนิ้ว thumb นะครับผม เปิดนะครับ stud นะครับ stud stud อะไรประมาณนี้ ปุ่มสตั๊ดนะเนาะ อ่ะนะ อันนี้ ราคาตัวนี้ก็จะแพงกว่าเล่มนี้นิดนึงนะครับ ถามว่าทำไมด้วยวัสดุเนาะไทเทเนียมนะครับ อืม เหมือนกันเป๊ะเลยนะทุกคนนะใบผมชอบใบทรงประมาณนี้ drop point นิดๆออกจะเป็น spear หน่อยๆ spear คือมันต้องกึ่งกลางเนาะนะครับ drop ลงมา เออใบก็เป็น MagnaCut นะครับ MagnaCut เหมือนกันไทเทเนียม เอ่อน้ำหนักความยาวของใบเท่ากันสี่นิ้วกว่าๆเท่ากันนะทุกคนนะเดี๋ยวดูความหนาความหนาก็ต้องเท่ากันแหละมีดจากโรงงานนะครับแต่อันนี้จะทำเป็นผิว satin finish นะครับผมเห็นไหมมันจะไม่เงาเดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองเล่มเนาะสักครู่เนี่ยประมาณสี่นิ้วเท่ากันด้ามก็คือเอาเป็นว่า overall เนี่ยเท่ากันหมดเลยนะหนึ่งนิ้วนะครับความหนาก็เท่ากันอยู่แล้วสี่มิล เห็นไหม สี่จุดศูนย์ห้า เป๊ะนะครับเท่ากันหมดทุกอย่าง ขอเทียบน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะ ไทเทเนียมมันหนักกว่าอยู่แล้วนะครับผม อ่ะตัวนี้ หนึ่งสองห้ากรัม ตัวนี้ หนึ่งแปดศูนย์กรัม คือจับแล้วได้น้ำหนักมากกว่านะครับ จริงๆมีคนติดต่อขอซื้อมาขอผ่อนมาแหละแต่ว่าแกเงียบไปนะทุกคนนะ ก็ให้โอกาสแกแต่แกบอกกลางเดือนแกจะติดต่อมานี่วันที่ยี่สิบสามแล้วนะครับเกินกลางเดือนมาแล้ว ก็ ไม่เป็นไรถ้าเกิดยังติดต่อมาก็ตามนั้นนะครับยังให้ผ่อนอยู่ แต่ถ้าเกิดไม่ติดต่อมาแล้วคลิปนี้ออกคนอื่นขอซื้อก็ต้องขอเป็นว่าน้องสละสิทธิ์นะเพราะว่า พี่รอแล้วนะครับผม อืม ของแท้นะครับไม่ใช่ของก๊อปปี้ยังคงขออนุญาตใช้คำว่าของแท้สนับสนุนให้ใช้มีดแบรนด์แท้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จีน อเมริกันอิตาลีฝรั่งเศสหรือชาติไหนก็เถอะนะครับผมแล้วแต่คนชอบดีไซเนอร์นะแต่โดยรวมผมก็ขอสนับสนุนมีดแบรนด์แท้นะครับ จบเลยแล้วกันสำหรับ Terzuola Knife นะครับ สวยงาม ผมชอบทรงนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ